ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ
สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรถชนนะครับวันนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับซึ่งวันเกิดเหตุนะครับก็คือว่ารถบรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้ไปจอดรถนะครับอยู่ตรงบริเวณอยู่ริมถนนเนี่ยนะครับแล้วก็พอเขาจอดรถอยู่ในซอยนะครับบังเอิญว่าวันเกิดเหตุนะครับรถบรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ถูกสายไฟเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสายไฟเนี่ยซึ่งมีขนาดแรงสูงนะครับมีคนนะครับซึ่งอยู่ในรถด้วยนะครับเป็นเหตุให้รถเนี่ยนะครับก็ถูกสายไฟแรงสูงเนี่ยนะครับช็อตแล้วก็ไฟรั่วนะครับแล้วก็เป็นเหตุให้รถเนี่ยนะครับเสียหายทั้งคันเลยนะครับแล้วก็โชคร้ายไปกว่านั้นนะครับมีผู้ที่อยู่ในรถด้วยนะครับเป็นเหตุให้ผู้ที่อยู่ในรถนะครับถึงแก่ความตายเลยซึ่งสายไฟเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นทรัพย์อันตรายโดยสภาพนะครับเพราะว่าอยู่ในความควบคุมนะครับของการไฟฟ้านะครับก็เหตุการณ์เนี่ยนะครับก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่ว่าพอเกิดเหตุแล้วนะครับทางการไฟฟ้าเนี่ยนะครับเขาก็รับผิดชอบนะครับคดีเนี่ยครับรถยนต์คันดังกล่าวนะครับเขาได้ทำประกันภัยไว้กับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับทีนี้ครับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับก็มีทั้งประกันภาคบังคับแล้วก็มีทั้งประกันภาคสมัครใจนะครับซึ่งบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยนะครับเขาก็ได้ชดใช้นะครับเงินเนี่ยให้กับผู้เอาประกันภัยไปแล้วก็ได้จ่ายเงินเนี่ยนะครับให้กับครอบครัวของผู้ตายไปนะครับแล้วก็คดีเนี่ยนะครับพอเขามีการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยนะครับเขาก็ได้เข้ามารับช่วงสิทธิ์นะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยก็ให้เขานะครับทีนี้ครับพอบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยนะครับเขาจ่ายเงินไปแล้วนะครับเขาก็จึงมาใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยนะครับเอากับคนที่มากระทำละเมิดก็คือการไฟฟ้าเนี่ยนะครับพอเขาเนี่ยมาใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยนะครับบังเอิญว่าคดีเนี่ยครับไฮไลท์สำคัญนะครับอยู่ตรงเรื่องอายุความไล่เบี้ยเนี่ยนะครับก็คือว่าโดยปกตินะครับอายุความนะครับซึ่งเขาเนี่ยกำหนดเอาไว้เลยนะครับว่าเวลาเกิดเหตุละเมิดกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ต้องใช้สิทธิไล่เบี้ยเนี่ยนะครับภายใน1ปีนะครับนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุละเมิดนะครับหรือว่าวันที่รู้ตัวผู้ที่จะต้องชดใช้ค่าสินไหมเนี่ยนะครับแล้วก็ หรือว่าจะต้องใช้สิทธิ์นะครับภายใน10 ปีนับตั้งแต่วันเกิดเหตุละเมิดเลยนะครับคดีเนี่ยครับทางบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาทราบอยู่แล้วนะครับว่าคนที่จะต้องรับผิดในคดีนี้นะครับก็คือการไฟฟ้าแต่ว่าตอนที่เขาเนี่ยรับช่วงสิทธิ์นะครับก็คือถ้าสมมติจะเกิดว่าคนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยมีสิทธิไล่เบี้ยเนี่ยนะครับในกรอบเวลาเนี่ย1 ปีนะครับดังนั้นเนี่ยบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยนะครับเขาก็ต้องใช้สิทธิไล่เบี้ยนะครับ1 ปีด้วยเช่นกันนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุละเมิดนะครับหรือรู้ตัวผู้ที่จะต้องชดใช้เงินเนี่ยนะครับให้กับบริษัทผู้รับประกันภัยแต่คดีเนี่ยนะครับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับเขามาเป็นโจทก์นะครับยื่นฟ้องการไฟฟ้านะครับพอเขามายื่นฟ้องแล้วเนี่ยอายุความนะครับซึ่งเขามายื่นฟ้องในคดีนี้นะครับเกิน1 ปีทีนี้แหละครับพอเกิน1 ปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อกฎหมายนะครับซึ่งเขาวางหลักเอาไว้นะครับอยู่ในมาตรา 448 วรรค 1ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับว่าคดีนี้นะครับศาลนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินให้ความเป็นธรรมกับคดีนี้อย่างไรซึ่งคดีนี้นะครับจำเลยเนี่ยเขาให้การเนี่ยขอให้ยกฟ้องซึ่งหยิบยกประเด็นเรื่องอายุความขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินออกมาเนี่ยนะครับให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาและข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายกันก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 226 วรรคแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรับช่วงสิทธิ์นะครับมาตรา 448 วรรค 1นะครับมาตรา 880 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 226 เนี่ยวรรคแรกเนี่ยนะครับวางหลักไว้แบบนี้นะครับบุคคลผู้รับช่วงสิทธิ์ของเจ้าหนี้นะครับชอบที่จะใช้สิทธิ์ทั้งหลายบรรดาที่เจ้าหนี้มีอยู่โดยมูลหนี้นะครับรวมทั้งประกันแห่งหนี้นั้นในนามของตนเองนะครับมาตรา 448 มี 2 วรรคไฮไลท์ของเราอยู่ในวรรคหนึ่งนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายอันเกิดแต่มูลละเมิดนั้นท่านว่าขาดอายุความเมื่อพ้น1 ปีนับแต่วันที่ผู้เสียหายนะครับรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับหรือเมื่อพ้น10 ปีนับแต่วันทำละเมิดนะครับวรรค 2นะครับแต่ถ้าเรียกร้องค่าเสียหายในมูลอันเป็นความผิดที่มีกฎหมายลักษณะอาญานะครับและมีกำหนดอายุความทางอาญาที่ยาวกว่ามานั้นไซท่านให้เอาอายุความที่ยาวกว่านั้นมาใช้บังคับนะครับมาตรา 880 มี 2 วรรคนะครับวรรคแรกเนี่ยนะครับเป็นไฮไลท์ของเราในคดีนี้เลยนะครับวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าถ้าความวินาศภัยนั้นได้เกิดขึ้นเพราะการกระทำของบุคคลภายนอกไซผู้รับประกันภัยได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนไป เป็นจำนวนเพียงใดนะครับผู้รับประกันภัยเนี่ยย่อมเข้ารับช่วงสิทธิ์ของผู้เอาประกันภัยและของผู้รับประโยชน์ซึ่งมีต่อบุคคลภายนอกเพียงนั้นนะครับวรรคสองนะครับถ้าผู้รับประกันภัยได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนไปแต่เพียงบางส่วนไซท่านห้ามมิให้ผู้รับประกันภัยนั้นใช้สิทธิของตนนะครับให้เสื่อมเสียสิทธิของผู้เอาประกันภัยหรือของผู้รับประโยชน์ในการที่เขาจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนนะครับจากบุคคลภายนอกเพื่อเศษแห่งจำนวนวินาศภัยนั้นคดีนี้ครับโจทก์นะครับฟ้องโดยเข้ารับช่วงสิทธิ์ของผู้เอาประกันภัยนะครับที่มีต่อจำเลยซึ่งเป็นบุคคลภายนอกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 880 วรรคหนึ่งนะครับสิทธิเรียกร้องของโจทก์นะครับผู้รับประกันภัยเนี่ยจึงมีเท่ากับสิทธิเรียกร้องของผู้เอาประกันภัยนะครับที่มีอยู่โดยมูลหนี้ต่อโจทก์นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 226 วรรคหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อผู้เอาประกันภัยนะครับต้องฟ้องจำเลยเนี่ยภายในกำหนด1ปีนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 448 เนี่ยนะครับวรรคหนึ่งโจทก์นะครับก็ต้องฟ้องจำเลยภายในกำหนดระยะเวลาดังกล่าวด้วยนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องนะครับขอให้บังคับจำเลยนะครับชำระเงินเนี่ย 501,272 บาท 25 สตางค์นะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินนะครับ 460,940 บาทนะครับนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับจำเลยนะครับเขาเนี่ยมายื่นคำให้การต่อสู้เลยนะครับขอให้ยกฟ้องศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยตัดสินนะครับพิพากษายกฟ้องเลยนะครับค่าฤชาธรรมเนียมให้เป็นพับโจทก์นะครับเขายื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับพิพากษายืนนะครับค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับโจทก์เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับว่าข้อเท็จจริงนะครับรับฟังเป็นยุติว่าโจทก์นะครับเป็นผู้รับประกันภัยรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชินะครับหมายเลขทะเบียนนะครับ 81-3363 ประจวบคีรีขันธ์นะครับจากนางสาวพันธีลานะครับผู้เอาประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับพ.ศ. 2535 และเป็นผู้รับประกันภัยนะครับประเภทหนึ่งนะครับจากนางสาวสิริพรเนี่ยนะครับหรือนางสาวพันธีลาเนี่ยนะครับผู้เอาประกันภัยด้วยจำเลยนะครับเป็นนิติบุคคลประเภทรัฐวิสาหกิจนะครับสังกัดกระทรวงพลังงานและเป็นเจ้าของนะครับผู้ครอบครองควบคุมดูแลเสาไฟฟ้านะครับและระบบสายส่งไฟฟ้านะครับขนาด 33 kV ที่พาดผ่านเหนือพื้นดินนะครับระหว่างเสาไฟต้นที่ 77 ถึง 78 นะครับหมู่ที่ 4 ตำบลเขาหัวควายนะครับอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งเป็นทรัพย์สินอันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพนะครับนายทวิตเนี่ยขับรถบรรทุกนะครับที่โจทก์รับประกันภัยเนี่ยเข้าไปในซอยลุงรัตนะครับและจอดอยู่ใต้สายไฟฟ้าที่พาดผ่านเสาไฟนะครับต้นที่ 77 ถึง 78 นะครับที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับสายไฟฟ้าเส้นหนึ่งขาดนะครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยรั่วถูกรถที่โจทก์รับประกันภัยเป็นเหตุให้ไฟนะครับลุกไหม้รถเสียหายทั้งคันนะครับและนายทวิตเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับอยู่ข้างรถโจทก์นะครับชดใช้ค่ายกรถนะครับที่รับประกันภัยเป็นเงินนะครับ 5,940 บาทนะครับและค่าซ่อมแซมรถนะครับเป็นเงินเนี่ย 320,000 บาทค่าสินไหมทดแทนแก่ทายาทผู้ตายนะครับเป็นเงินเนี่ย 100,000 บาทและค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่ผู้ประสบภัยจากรถนะครับเป็นเงินเนี่ย 350,000 บาทรวมเป็นเงินนะครับ 460,940 บาทมีปัญหานะครับที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าสิทธิเรียกร้องตามคำฟ้องของโจทก์นะครับขาดอายุความแล้วหรือไม่เห็นว่านะครับตามคำฟ้องของโจทก์นะครับเป็นการเสนอข้อหาให้จำเลยนะครับรับผิดในการละเมิดซึ่งหากผู้เอาประกันภัยนะครับไว้แก่โจทก์ฟ้องจำเลยเองนะครับก็ต้องฟ้องภายในกำหนด1ปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ผู้เอาประกันภัยเนี่ยรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะต้องพึงใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 448 วรรค 1นะครับคดีนี้นะครับโจทก์เนี่ยฟ้องโดยเข้ารับช่วงสิทธิ์ของผู้เอาประกันภัยนะครับที่มีต่อจำเลยซึ่งเป็นบุคคลภายนอกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 880 วรรค 1นะครับสิทธิเรียกร้องของโจทก์นะครับผู้รับประกันภัยเนี่ยจึงมีเท่ากับสิทธิเรียกร้องของผู้เอาประกันภัยนะครับที่มีอยู่โดยมูลหนี้ต่อจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 226 วรรค 1ดังนั้นนะครับเมื่อผู้เอาประกันภัยเนี่ยต้องฟ้องจำเลยนะครับภายในกำหนด1ปีตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 448 วรรค 1นะครับดังกล่าวแล้วโจทก์นะครับก็ต้องฟ้องจำเลยเนี่ยภายในกำหนดระยะเวลาดังกล่าวด้วยนะครับทั้งเมื่อจำเลยเนี่ยให้การยกข้อต่อสู้ว่าสิทธิเรียกร้องตามคำฟ้องของโจทก์นะครับที่รับช่วงสิทธิ์มาจากผู้เอาประกันภัยมาฟ้องจำเลยนั้นขาดอายุความแล้วนะครับโจทก์เนี่ยจำต้องนำสืบพิสูจน์ให้เห็นว่าสิทธิเรียกร้องนั้นเนี่ยยังไม่ขาดอายุความเพราะผู้เอาประกันภัยนะครับเพิ่งรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะต้องพึงใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับและโจทก์เนี่ยได้ฟ้องนะครับให้บังคับตามสิทธิเรียกร้องนั้นภายใน1ปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ผู้เอาประกันภัยเนี่ยได้รู้ดังกล่าวแล้วนะครับสิทธิเรียกร้องตามคำฟ้องของโจทก์นะครับจึงจะยังไม่ขาดอายุความแต่ในทางพิจารณานะครับโจทก์เนี่ยมิได้นำสืบให้เห็นดังกล่าวนะครับ ดังนั้นเมื่อปรากฏจากทางนำสืบของจำเลยว่าพนักงานนะครับผู้มีหน้าที่รับผิดชอบของจำเลยนะครับได้ไปดูสถานที่เกิดเหตุนะครับและมีหนังสือแจ้งแก่พนักงานสอบสวนนะครับถึงจำนวนค่าเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ทรัพย์สินของจำเลยนะครับทันทีในวันเกิดเหตุนะครับและต่อเนื่องจากนั้นยังได้ไปร่วมงานศพของผู้ตายนะครับโดยได้มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของผู้ตายด้วยการที่ศาลอุทธรภาคหนึ่งนะครับวินิจฉัยว่าผู้เอาประกันภัยเนี่ยรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับในวันละเมิดหรืออย่างช้าที่สุดนะครับวันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2552 นะครับซึ่งเป็นวันที่โจทก์เนี่ยชำระค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่ผู้เอาประกันภัยแล้วจึงชอบแล้วนะครับข้ออ้างของโจทก์ว่าโจทก์เนี่ยเพิ่งรู้ว่าจำเลยนะครับเป็นผู้จะต้องพึงใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2552 นะครับจึงหาได้เป็นสาระสำคัญนะครับที่จะทำให้ผลของคดีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดเมื่อโจทก์นะครับฟ้องคดีนี้เมื่อวันที่ 9 มีนาคมนะครับ 2553 เนี่ยพ้นกำหนด 1 ปีนะครับนับตั้งแต่วันที่โจทก์รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวนะครับผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนสิทธิเรียกร้องตามคำฟ้องของโจทก์นะครับจึงเป็นอันขาดอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 448 วรรค 1 แล้วนะครับที่ศาลล่างนะครับทั้งสองเนี่ยพิพากษาต้องกันให้ยกฟ้องโจทก์นั้นชอบแล้วนะครับฎีกาของจำเลยเนี่ยฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับค่าฤชาธรรมเนียมเนี่ยให้เป็นพับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4966/2558 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเนี่ยนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับท่านเนี่ยพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วแต่คู่กรณีนะครับเพิกเฉยนะครับหรือคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับถ้าท่านติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปนะครับสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าเราเนี่ยขับรถไปเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับแล้วเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับขับรถไปเฉี่ยวชนผู้อื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายเนี่ยเรารู้ตัวว่าเราเป็นฝ่ายผิดนะครับเราต้องรีบเข้าไปเยียวยานะครับ คนเจ็บหรือครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนนะครับว่าขอให้ท่านเนี่ยนะครับลองตรวจสอบดูนะครับว่ารถเราเนี่ยได้จัดทำพรบหรือประกันภาคบังคับไว้หรือไม่เราอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยไม่มีพรบหรือไม่ได้จัดทำประกันภาคบังคับนะครับแล้วนอกจากเราเนี่ยจะซื้อพรบหรือประกันภาคบังคับแล้วนะครับท่านเนี่ยควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจเนี่ยนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านแจ้งกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับหรือโบรกเกอร์นะครับคนที่ขายประกันให้กับท่านเนี่ยท่านแจ้งกับเขาเลยนะครับว่าประสงค์นะครับจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกเนี่ยวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทแล้วก็คุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเราขับรถไปนะครับหรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยก็จะมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยทางทีมงานทนายอ้อครับก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ต้องขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ